วันนี้นะคะมนจะมาสอนทุกคนเปิด IG นะคะ ไม่ว่าคุณจะแบบเป็นมือใหม่ที่ยังไม่เคยเล่น IG เลยคือแบบว่าเปิดไม่เป็น หรือคุณเป็นคนที่แบบมี IG ส่วนตัวอยู่แล้ว แต่อยากจะเปิด IG เพิ่มเพื่อทำเป็น IG ร้านค้า แต่เพิ่ม Account ไม่เป็น วันนี้นะคะมนจะสอนแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดแล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิด IG กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น IG เลยนะคะ ทุกคนหยุดคลิปเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ไปโหลดแอปพลิเคชัน Instagram มาก่อนนะคะ แล้วถึงจะสามารถทำตามไปพร้อมๆกันได้นะคะ ส่วนใครที่มีแอป IG อยู่แล้ว แต่ยังไม่มี Account เป็นของตัวเองนะคะ หรือเป็นคนที่มี IG อยู่แล้ว แล้วอยากจะเปิดอีก Account หนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมา ทุกคนนะคะ เปิดแอป IG ขึ้นมาเลย แล้วเดี๋ยวเราทำตามไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวมนจะขอดูในมือถือไปด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะแคปหน้าจอให้ทุกคนโชว์ไว้ ในคลิปตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนจะได้สามารถแบบกดแล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันได้นะคะ โอเค มาเริ่มกันที่สำหรับใครที่ยังไม่เคยมี IG เลยนะคะ วิธีการทำตามนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่ทุกคนโหลดแอป IG ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปมันจะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะคะ พอมันโชว์หน้านี้ขึ้นมาปุ๊บนะคะ ทุกคนกดคำว่าสมัครใช้งาน กดเสร็จปุ๊บนะคะ ก็กดถัดไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าลงทะเบียนขึ้นมานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะให้คุณใส่ มันจะมีให้ใส่เป็นเบอร์มือถือกับอีเมล มนแนะนำว่าสมัครเป็นอีเมลแล้วกันเนาะ ทุกคนก็คลิกตรงคำว่าอีเมล แล้วก็พิมพ์อีเมลลงไปได้เลยนะคะ อันเนี้ยจะเป็นส่วนสำหรับคนที่ยังไม่มี IG เลยเนาะ ทุกคนทำตามแล้วก็ค้างไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมนจะขอสลับไปที่คนที่มี IG อยู่แล้ว แต่อยากจะเปิดเพิ่มเพราะว่า step มันทำคล้ายๆกันมนก็เลยเดี๋ยวขอสลับมาสำหรับคนที่มี IG อยู่แล้ว แล้วต้องการจะเปิดอีกหนึ่ง Account เพิ่มขึ้นมานะคะ ทุกคนก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ IG ของตัวเอง มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บทุกคนก็กดตรงชื่อ IG ของเราอะค่ะ อย่างของมนก็กดตรงคำว่ามนซี่บิกินี่นะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาเลยว่า Account ทั้งหมดที่เรามี Account อะไรบ้างนะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมา เสร็จปุ๊บ ตรงด้านล่างสุดนะคะ มันจะมีเครื่องหมายบวกเนาะ แล้วมันจะพิมพ์คำว่าเพิ่มบัญชีผู้ใช้ ทุกคนก็คลิกตรงเพิ่มบัญชีผู้ใช้ได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าพอเรากดเพิ่มบัญชีเสร็จแล้วอะค่ะ มันจะขึ้นมาว่าเข้าสู่ระบบผู้ใช้ที่มีก็คือหมายถึงแบบให้เข้าสู่ IG ที่เรามีอยู่แล้ว แต่เรายังไม่ได้ล็อกอินเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเคสที่มีอีก IG หนึ่งอยู่แล้ว แต่สำหรับทุกคนที่อยากจะเปิดใหม่เลยนะคะ ให้คุณคลิกตรงคำว่าสร้างบัญชีใหม่นะคะ กดไปเลย กดเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะให้เราตั้งชื่อผู้ใช้ ทุกคนก็พิมพ์ไปเลยนะคะ ตรงคำว่าตั้งชื่อผู้ใช้ตรงนี้ค่ะ เราสามารถใช้ตัวอักษรอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือเราสามารถใช้เป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ ตัวเลขได้นะคะ แล้วก็ underscore underscore ได้ แล้วก็ตัว dot ได้ มันจะได้เท่านี้นะคะ เวลาที่เราตั้งชื่อพิมพ์ลงไปอะค่ะ คือถ้าชื่อนั้นยังว่างพร้อมใช้งาน มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายสีเขียวแบบของมน แต่ถ้าเกิดว่าชื่อนั้นมีคนใช้ไปแล้ว ไม่ว่างแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบเป็นสีแดงๆ นั่นหมายความว่าชื่อนั้นไม่ว่างนะคะ คุณก็ต้องแบบพยายามพิมพ์เป็นชื่อใหม่ที่มันว่างเราถึงจะสามารถสมัครใช้งานชื่อนั้นได้นะคะ อ่ะพอเราพิมพ์ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้านี้สำหรับใครที่มี IG อยู่แล้ว มันก็จะขึ้นว่า IG ใหม่อันเนี้ยจะให้ผูกกับ IG เก่าเลยไหม ก็คือจะเป็น 2 IG ที่ใช้อีเมลเดียวกัน แต่มนแนะนำให้ทุกคนเลือกตรงด้านล่างนะคะ ตรงคำว่าสมัครใช้งานด้วยอีเมลหรือหมายเลขมือถือใหม่นะคะ ก็คืออันนี้เป็น IG ใหม่ที่ใช้อีเมลใหม่ไปเลย ซึ่งมนมองว่ามันค่อนข้างเสถียรกว่า มนเคยเปิด IG ใหม่แล้วผูกกับอีเมลเก่า ซึ่งมันจะมีความแบบไม่ค่อย ระบบมันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ มนก็เลยแนะนำว่าให้ทุกคนเปิดแบบใช้อีเมลใหม่ไปเลยนะคะ พอคลิกเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าให้คุณใส่อีเมล ซึ่งพอถึงตรงนี้ปุ๊บอะค่ะสำหรับคนที่ยังไม่มี Account เลยอะเขาก็จะให้ใส่อีเมลใช่ไหม แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยมี Account เลย เขาจะให้ใส่อีเมลก่อนแล้วค่อยตั้งชื่อ แต่ถ้าใครที่มี IG อยู่แล้ว เขาจะให้คุณตั้งชื่อก่อนแล้วค่อยใส่อีเมล เพราะว่า คือเขาจะให้คุณเลือกว่าคุณจะผูกกับอีเมลเดิม หรือจะใช้เป็นอีเมลใหม่นั่นเองนะคะ มันจะมีแค่ 2 ขั้นตอนตรงนี้ที่สลับกันอยู่เนาะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คุณก็พิมพ์อีเมลลงไปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราพิมพ์อีเมลลงไปแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ ซึ่งรหัสผ่านตรงนี้มันก็คือเป็นรหัสผ่านสำหรับล็อกอิน IG ของคุณนั่นเอง คุณพิมพ์ไปแล้วนะคะ หาที่จดคุณจดไว้ในโน้ตก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อคุณสมัครไปแล้วแล้วคุณลืม password นะคะอ่ะพอพิมพ์รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเด้งเข้ามาว่ายินดีต้อนรับสู่ IG ก็คือเท่านี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ วิธีการสมัคร IG ง่ายมากๆเลยทุกคน ทุกคนนะคะสามารถกดตามทำตามกันได้เลยนะคะ คือมันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะมนเชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย